สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว เจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับ วันนี้เป็น EP ที่ FC ขอมานะครับ นี่ครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำนะครับ ชามใหญ่ๆ นะครับ เกี๊ยวทอดนะครับ อร่อยครับ นั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ หอมๆ นะครับ สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยวครับ เมนูวันนี้ง่ายๆ นะครับ ตามสไตล์เชฟโหน่งทำง่ายกินได้อร่อยด้วยนะครับ เพื่อนๆ ขอมาเชฟจัดให้ครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ ครับ ใครบอกว่าการทำก๋วยเตี๋ยวเป็นเรื่องยากนะครับ ทำแบบเชฟนี่ครับเป็นเรื่องง่าย ถั่วลิสงคั่วใหม่ครับ กระเทียมเจียว เจียวใหม่ๆ นะครับ ทำง่ายครับ ทำกับข้าวอย่าซีเรียสนะครับ ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายครับ ถ้าเราเหลือเราก็เก็บเข้าตู้ไว้นะครับ เอาไว้ทำเป็นเส้นเล็กบ้าง หรือว่าอย่างอื่นบ้างก็ได้นะครับ ง่ายๆ ครับ เมนูพวกนี้ แล้วก็เกี๊ยวเชฟก็ห่อให้เพื่อนดูแล้วนะครับ เชฟก็ห่อแล้วก็เอามาทอดบางส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ให้แอดมินเพจนะครับ วันนี้เชฟก็เอาสองก้อนเลยนะครับ รู้สึกว่าจะหิวข้าวหน่อยนะครับ เดี๋ยวฝนก็ทำท่าจะตกแล้วครับ เพื่อนๆ ลองทำดูนะครับ เมนูง่ายๆ อย่างเชฟนี่นะครับ ต้มยำนี่นะครับ ใส่มะนาวนี่นะครับ บีบมะนาวใส่เข้าไปครับ อื้อหือ เหมือนเดิมเลยเชฟอะ อื้อหือ เปรี้ยวปาก ขออนุญาตเพื่อนๆ นะครับ อื้อหือ ได้ใจแม่ มาจิ้มน้ำกระเจี๊ยบหน่อยนะครับ ได้ใจ อื้อหือ ทานแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ เส้นก็ใหม่นะครับ ถั่วลิสงก็ใหม่ แล้วก็ผักปลอดสารพิษ เชฟปลูกคนเดียว แล้วก็เกี๊ยวก็ทอดคนเดียว แคบหมูครับ แคบหมูก็ใหม่ๆเลยนะครับ ทอดใหม่ๆ เชฟรู้เจ้าที่ป้าทอดใหม่ๆมา ใส่แคบหมูครับ โอ้โห สุดยอดครับ ชามนี้นี่สุดยอดครับ บะหมี่สองก้อนครับ อื้อหือหอมมาก น้ำลายแตกเลย เพื่อนๆลองทำดูนะครับ อย่างเชฟบอกเนี่ยทำง่าย อื้อหือ เหมือนเดิมครับ รสชาติยอดเยี่ยม เดี๋ยวเชฟขอเวลาแป๊บนึง เชฟลืมเอา อันนี้มาจับเวลาเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวขอแวะแป๊บนึง มาละ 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 ตั้งเวลาก่อน เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยว FC จะบ่น โอเค นั่งทานข้าวด้วยกัน เดี๋ยวเหลือนั่นก็ ที่มันเหลือนั่น เดี๋ยวเชฟพรุ่งนี้ก็จะน่าจะทำเป็นแห้งหรือเปล่าไม่รู้นะ ขออนุญาตกินคำใหญ่ๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเชฟว่าอร่อยมาก อื้อหือ สะใจมาก เกี๊ยวกรอบหอมชื่นใจ น้ำซุปหน่อยนะ อื้อหือ หอมถั่ว หอมกระเทียมเจียวใหม่ๆ แคบหมูใหม่ๆ หอมมะนาว เกี๊ยวทอดใหม่ๆ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่ต้องมี ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผักชีฝรั่งเนี่ย ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ย แล้วก็ต้นหอมครับ สุดยอดมาก FC ขอมาเชฟทยอยตัดให้นะครับ จัดให้ไปเรื่อยๆ นะครับ บอกว่าเอาง่ายๆ ชอบแบบที่เชฟทำมาเอาง่ายๆ เดี๋ยวเชฟจัดให้ เชฟก็พยายามอย่างที่เพื่อนบอกนะ เคี้ยวก่อนแล้วค่อยพูด เชฟก็ขออนุญาตเหมือนเดิมเนาะ เชฟก็อย่างเงี้ย ไม่งั้น เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวเพื่อนก็จะบ่นอีก ลองมาทำดูนะ เมนูที่เชฟทำให้ดูง่ายๆ เอาให้เด็กทาน แล้วก็โดยเฉพาะวันหยุดนะ ยอดเยี่ยม อร่อยมาก แคบหมู ไม่ผิดหวัง ช่วงนี้เชียงใหม่ก็ฝนตกทุกวันนะครับ ตกเยอะมาก ไม่เอาปลาไปหมักอะ <laughs> แต่ถามว่าเชฟทำเป็นไหม เชฟทำเป็นนะ ตอนที่เชฟอยู่บ้านเชฟกับไอ้แม่เชฟอะ เชฟก็อยู่โรงงานน้ำปลานะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะไปทำขายเนาะ ก็เอาไป adapt เอาเหมือนอย่างที่เชฟเคยพูดอะ หาซื้อเจ้าที่แม่ค้าแบบ พูดแบบอะไรเนี่ย เราไม่ต้องไปฟังเท่าไหร่เนาะ อันนี้คนที่เป็นแม่ค้าก็อย่าโกรธเชฟเนาะ เชฟก็จะแนะนำให้เพื่อนๆว่า ซื้อมาชิมหลายๆเจ้าหน่อย อย่างสมมุติว่าพริกป่นนี่เนาะ ก็ดูเอาซื้อมาหลายๆเจ้า แล้วก็เราต้องชิมก่อนลูกค้านะ ชิมดูว่ามันหอม มันเผ็ด มันถูกไหมอย่างที่เขาโฆษณานะ ถ้ามันถูกอย่างนั้นเราก็ซื้อมา แต่ถ้ามันไม่ถูกกว่านั้น หรือว่าเราชิมแล้วปุ๊บมันไม่ถูกปากก็ไม่ต้องซื้อมา หรือซื้อมาแล้วมันอยู่ได้สักวันสองวัน กลิ่นสีมันเปลี่ยน เราก็ทิ้งไปเลย แล้วก็อันนี้ เอ๊ะ วันนี้รู้สึกว่าอะไรจะดัง ตึ๊บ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  กบเขียดเต็มหลังบ้านเลยนะเพื่อนๆนะ ขออภัยด้วยใช่ปะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวเชฟว่าปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวเชฟก็จะนั่งกินต่อให้หมดเลย อร่อยมาก อร่อยจริง FC ขอมาเนาะเชฟก็จัดให้ ก็จะทำแบบ ง่ายๆอย่างนี้แหละ จะไม่ทำอะไรที่มันยาก แต่เพื่อนๆ ถ้าเอาไป adapt ขายเงี้ย เชฟว่าขายได้แน่นอนเพราะอะไร ถ้าของพวกนี้มันใหม่หมด สดหมดเงี้ย อย่างที่เชฟทำให้เพื่อนๆดูนี่นะ รับรอง ใครกินแล้วก็ติดใจ อร่อยแน่ เดี๋ยวดูว่าคลิปหน้ามีอะไรเนาะ ใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวเชฟก็จะนำเสนอ เหมือนเดิมนะ เชฟก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe โดยเฉพาะกดติดตามนะ กดติดตามให้เชฟหน่อย ตอนนี้เชฟก็มี FC อยู่เกือบ 400 มั้ง แต่เชฟก็ไม่ได้ท้อนะ เชฟก็ทำไปเรื่อยๆก่อน อันนี้ไปคุยกับเพื่อนๆไป เพื่อนๆก็เห็นหน้าเชฟ ได้เห็นนี่ ได้คุย ได้ทำกับข้าวอะไรพวกเนี้ย ถามว่า <coughs> ไปเที่ยวอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องรอให้ทาง YouTube support มาหน่อยเนาะ จะได้มีทุนทรัพย์กระเป๋าหน่อยนึง จะได้เที่ยวม่วนหน่อยนะ เพื่อนๆว่าไหม ถ้ามีคนไหนมา support เนี่ยเนาะ เวลาขับรถขับลาเนี่ยมันจะได้แบบว่า เอ้ย สบาย มีคน support เอาละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้เชฟสวัสดีครับ อย่าลืมลองทำดูนะครับ เมนูง่ายๆ สไตล์เชฟโหน่ง ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยครับ